สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับกับพวกเรานักล่าสายแป้ก วันนี้เราก็มากันตอนเย็นเลยห้าโมงแล้วมีเวลาประมาณสักชั่วโมงนึงครับ เดี๋ยวมาดูมาชมครับว่าเราจะได้ปลากี่ตัวครับ ก็ปลาตะเพียนก็น่าจะได้แน่แล้วปลานิลนี่จะได้กี่ตัวไม่รู้นะครับ ก็เราก็มาพร้อมกับลำไหมแตกก็ตกอยู่สามคันนะครับสามคันพอ อ่ะมาชมเลยครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับปลาตะเพียน เอาเลยครับปลาอะไรไม่รู้ครับ ลากพุ่งเลยครับ เริ่มลอยมาแล้วครับ เริ่มลอยเลยครับไม่รู้ปลาอะไรครับ ยังไม่เห็นครับตอนนี้ ปลานิลครับปลานิลครับ ใสสวยครับตัวนี้ แรงดีมากครับตัวนี้ หมดแรงแล้วครับ หมดแรงแล้วครับ เอาละครับได้แล้วครับได้ตัวแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับสวยๆครับ สำเร็จแล้วครับ นี่ครับโอ้โห ไซส์สวยๆครับตัวนี้ครับ มาให้ชมใกล้ๆนะครับนี่ครับไซส์สวยๆเลยครับ อืม เอาครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับ ว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเราได้กี่ตัวนะครับ มาแล้วครับ ได้ปลานิลใหญ่ตัวนึงปลาตะเพียนสามตัวนะครับเดี๋ยวเราปลาตะเพียนแล้วก็ปล่อยไปตัวมันเล็ก ให้มันโต เราเอาแต่ปลานิลไปกินนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรานะครับนักล่าสายแป้ก นี่ครับ แพนักล่าสายแป้กครับ เป็นอย่างนี้นะครับ กับลำไม้แตกของเรา วันนี้ต้องสวัสดีครับ